เราไม่ติ๊กถูกไว้เนี่ย เพื่อนๆโทรมาหาเรานะคะ
ทีเราอาจจะไปแถวภูเขาทะเลแม่น้ำน้ำตกอะไรเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้สัญญาณอาจจะมีปัญหาได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะอเล็กจะมาบอกวิธีการตั้งค่าใน ไลน์ ค่ะ ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำทุกวันนี่แหละค่ะ เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้นะคะ ให้การโทรของเราเนี่ยมีเสียงดังฟังชัด หรือว่าการใช้วีดีโอคอลมีรูปภาพที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ไม่กระตุกนะคะ อันดับแรกค่ะ ถ้าสมมุติว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ มีความแรงเต็มที่ แต่เวลาที่เราใช้งานเนี่ย บางครั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราอาจจะมีปัญหาค่ะ
อย่างเช่นบางทีเราอาจจะไปแถวภูเขาทะเลแม่น้ำน้ำตกอะไรเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้สัญญาณอาจจะมีปัญหาได้ค่ะ และเวลาที่เราจะใช้วีดีโอคอลเนี่ยนะคะ คุยกันแล้วภาพกระตุกบ้างขาดขาดหายหายภาพค้างบ้าง แล้วเสียงก็ไม่ชัด เสียงก็ขาดขาดหายหายสำหรับวิธีการตั้งค่านะคะ เราก็เข้าไปตรงฟันเฟืองค่ะ เพื่อนๆจะเห็นฟันเฟืองนะคะ ด้านบนขวาค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่ฟันเฟืองนะคะ เราก็จะเห็นเมนูการตั้งค่าต่างๆค่ะ ตอนนี้เราจะมองหาเมนูที่มีชื่อว่าการโทรค่ะ เราก็กดเข้าไปค่ะ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะคะ
เมื่อเปิดเข้ามาหน้านี้นะคะ เราจะเห็นเมนูข้างบนค่ะ อนุญาตให้โทรเข้า อันนี้เดี๋ยวอเล็กจะบอกเสริมให้นิดนึงนะคะ ถ้าเราไม่ติ๊กถูกไว้เนี่ย เวลาที่เพื่อนๆโทรมาหาเรานะคะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงค่ะ แล้วก็เขาก็จะโทรหาเราไม่ได้นั่นเอง ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาว่าเฮ้ยเพื่อนทำไมโทรหาไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ เราก็ลองมาดูนะคะ ในการตั้งค่านี้ว่าเราได้ติ๊กถูกไว้หรือเปล่านะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ เราจะไปดูการตั้งค่าตัวต่อไปนะคะ ที่ทำให้วิดีโอของเรานั้น เวลาวีดีโอคอลแล้วจะชัดเจนค่ะ ตรงนี้นะคะเรามาเลือกการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรกันค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เรากดเข้ามาแล้วนะคะ เราจะมองเห็นเมนูที่มีชื่อว่าคุณภาพวีดีโอคอล ตอนนี้เลือกเป็นคุณภาพสูงอยู่ เราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ เปลี่ยนการตั้งค่าตรงนี้นะคะ ให้เป็นคุณภาพปกติได้นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมาเห็นไหมคะ เขาจะมีคำว่าคุณภาพสูงกับคุณภาพปกติ ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าการโทรวีดีโอคอลของเราเนี่ย ของเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหานะคะ ภาพกระตุกเสียงไม่ชัดอย่างที่บอกนะคะ ก็ลองมาปรับค่าตรงนี้ดูนะคะ แล้วก็ลองใช้งานดู กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้อเล็กด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ